สวัสดีครับ YouTube มาพบกับผมอีกครั้งหนึงนะครับ กับ tarulamok นะครับ กับวันนี้เรามาเล่น Hand of Fate นะ เป็นตอนที่สองแล้ว ก็จบดันแรกไปแบบ เหมือนกระสอนเราเล่นนั่นแหละนะ เจอ Jack of Dust ก็
Ah, good.
มาเจอเลย
Now you understand the basics, we can begin in earnest.
เริ่มเลย
Your hero is returned to his beginning items. Our decks are reset.
บอกว่า
Welcome to the cabinet,
การ์ดก็เริ่มใหม่นะ
home of the members of my court.
แล้วก็ อันนั้นก็ของทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยก็จบได้นะ เราก็มาเล่น
Not yet. Show me more of your skills if you want to take on the endless challenge.
Jack of Plague ก่อนนะ ต้อง จัดการกับ Jack of Plague ถึงจะเล่น Endless Mode ได้ งั้นเล่น Story Mode ก็ได้นะ ก็เล่นต่อ ถ้าฆ่า Jack of Dust ได้เนี่ย เราก็เจอ Jack of
A quick glimpse at things to come.
Skull ไม่ได้ เราเลยไม่ได้เปิดไพ่เขามานะ เราก็ต้องเล่นกัน Jack of Skull นั่นแหละ สาม การ์ดสามใบ ที่มีใบละสองกะโหลกนะ สามสะพาย โอเค
Time for you to face my undead army. Meet the Jack of Skulls.
นะ ก็ให้บอกว่าให้ใช้ recommend ไหมอ่ะ ใช้ไปก่อน เพราะว่า เรายังไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็โล่เนี่ย ก็ไม่มีอะไรเลย อืม โอเคแหละ เวพอน นะ สิบสองใบ แล้วก็เหตุการณ์ สิบสองใบ ก็ ริเวอร์ เนี่ย เรายังไม่เคยผ่านมาก่อน แล้วก็เอา เอา แอมบูทออกดีกว่า เอา ริเวอร์ เข้ามาแทนนะ โอเค ก็มีเปลี่ยนจากของเขาอันเดียวละกัน เพราะว่าข้างบนก็ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้นะ ก็เริ่มเลย โชว์เด็ก อ่า โชว์เด็กไปแล้ว โอเค recommend แล้ว back start game อ่า
I will add my own cards to the deck.
มันเพิ่ม เด็กเข้าไป
How boring life would be without a little spice.
มันบอกว่ามันเพิ่ม add deck ของมันเข้าไป ก็ deck ของมันก็คือไอ้ที่มันโชว์อยู่ข้างๆบอสนั่นแหละว่าจะมีการ์ดอะไรของมันใส่เข้าไปบ้างนะ ศัตรูเยอะจัง
You play for life and death. Prepare yourself.
โอเค บอกเต็มตัว โดนแน่ บอกเราโดนแน่ การ์ดใบแรกเปิดมา เจอกับตัน เลย
I always thought it was best to avoid the problems of others. I see you have no such concerns.
เขาบอกว่า ปกติเราจะต้องหนีอาหารหนี หนี หนีปัญหาใช่ไหม รอบนี้เราจะจัดการยังไง บอกว่าคนทั่วไป ชอบหนีปัญหา
There's a token in it for you if you win.
ถ้าเราชนะเราได้โทเค็นเลยนะ เขาบอกว่า ได้ยินเสียงตะโกน เราก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆพบว่าเขามีกำลังการต่อสู้กันอยู่ นะ พบ นักรบเนี่ยโดนล้อมด้วยกะโหลกนะ สองกะโหลก สี่กะโหลก เขาบอกว่า เขาว่าจัดการกะโหลกไปได้แต่ว่ายังมีกะโหลกเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วแต่เขาก็เจ็บหนักด้วย เขาบอกว่าคนแปลกหน้าเขาบอกตะโกนเขาตะโกนออกมาบอกว่าเอา ค้อน เอาค้อนฉันไปแล้วจัดการพวกนี้ซะ เราได้ค้อนมา
It's a lump of iron on a stick.
อ๋อมันมีโฮลี่อยู่
Not terribly subtle.
ก็คือค้อนเนี่ยนะไว้จัดการกับพวกกะโหลกนั่นแหละเนาะ ใส่เลย
Are you sure that's the right approach?
โอเค ถ้าเรากดไม่ใส่นี่สู้กะโหลกยากนะเพราะว่าเราไม่มีค้อนที่มี เหมือนกับเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์อะไว้จัดการกับพวกปีศาจก็คือกะโหลกนั่นแหละ กะโหลกทั้งสี่ตัวเนี่ย ค้อน แล้วโล่อะ ไม่มีโล่อะ กำละไม่มีโล่ ไม่มีโล่เราเคาน์เตอร์ไม่ได้ ไม่มีไม่มีโล่เราเคาน์เตอร์ไม่ได้ เคาน์เตอร์ไม่ได้ก็ตีอย่างเดียว มีธนูปักอยู่กลางหัวเลย ได้อะไรมั้งไม่รู้ รู้แต่ว่าได้โทเค็นน่ะ เพราะเราจัดการได้บอกดีมากที่จัดการมันเก็บค้อนไว้เถอะนะ ผมว่าเขามีเยอะแล้วนะ บอกว่าเขาได้ รับ รายงานว่ากระโหลกเนี่ย กระดูกเนี่ยพวก สเกเลตันเนี่ยมันเต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะเขาก็เลยมาสอบสวนดูก็เจอพวกนี้แหละนะ แล้วก็ เลยต้องจัดการพวกมันนะเขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาต้องกลับไปที่เมืองหลวงก่อนเพื่อไปรายงานกับท่านหัวหน้าของเขานะเขาบอกระวังให้ดีนะเพื่อน เขาบอกว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่าพวกกะโหลก พวกนี้
The token is yours. Well done.
ได้โทเค็นแล้วหนึ่งอัน ริเวอร์แม่น้ำ
Running water protects against many things in myth.
เขาบอกว่า
Generally, though,
น้ำเนี่ย ปกติมันจะต้องป้องกันอะไรไว้อยู่
it's just a pain to get past.
แล้วก็ผ่านไปยากมาก
Win this and claim my token.
เขาบอกว่า ทางเดินของเราเนี่ยถูกขวางโดยแม่น้ำนะ แม่น้ำเนี่ยดูใสสะอาดแต่ว่ามัน ไหลเร็วมากนะเราก็ พยายามข้ามไป โอเค ข้ามไม่ได้หนึ่ง
A choice. Select your desire.
เฮ้ย ไม่ประสบความสำเร็จ ข้ามไม่สำเร็จ
Oh dear.
เสียเงินห้าเลย แต่เราไม่มีเงิน อ้าว เราก็เลยไม่ได้โทเค็น เพราะว่าเราข้ามแม่น้ำไม่สำเร็จ กลับ เจออีกแล้ว
I'm starting to wonder if you're simply leaving this card in as a quick way to get your hands on a shield.
ไอ้กอบลิ น อืม เขาบอกว่าการ์ดเนี่ย เราตั้งใจเอามาใส่เพราะว่าจะได้โล่หรือเปล่า นะ ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิม ก็ได้โล่เลย นะ ก็เหมือนแบบ
With practice and good timing, you can reflect ranged attacks.
ถ้าดูจากตอนที่หนึ่งมาเนี่ย ก็คือมันพยายามมาสะกิดเรา พูดนั่นพูดนี่กับเรา แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไล่มันไป แล้วก็ได้โล่มา นะ เป็นกอบลินแก่
Every step you take consumes food, but you will also heal as you proceed.
เจอบันได เขาบอกว่าทุกครั้งที่เดินเนี่ย เราต้องกินเสบียง แต่ว่าพลังเราก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วย สวยเลย ไปด้านต่อไป
Many have reached this far. Further, in fact.
เขาบอกว่าทุกคนมาถึงขั้นนี้
I do not know if you have what it takes to do better than they did.
แล้วแต่ว่า คนอื่นอ่ะ ก็ไป ไกลกว่านี้ เขาบอกว่าเราอ่ะ ไม่รู้ว่าเราจะมีความสามารถที่จะไปไกลได้กับคนอื่นหรือไม่ เจอไมเดนอีกแหละ
Given how rarely one encounters the folk, you are fortunate indeed to meet Merith again. Or perhaps we are merely cycling around the wheel and dipping into the same memories time and time again.
เจออีกแล้ว เจอ ไมเดนอีกแล้ว ก็ต่อเหมือนเดิมแล้วกันเอาฟูดเนาะ เพราะฟูดเราจะหมด ได้การ์ดฟูดสองใบ
I'm sure you are grateful for that.
บวก สามกับบวกห้า โอเค
One of my cards. A small benefit. I will not be so graceful for long.
การ์ดนี้เราเจอไปแล้ว การ์ดที่เจอไปแล้วเราก็จะข้ามไปเลยนะ นี่การ์ดใหม่ Maze of Trap ก็คือเหมือนเป็นหุบ เป็นแบบวง วงกบนะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ Maze เป็นแบบกงเกวียน คล้ายๆ เหมือนกับทางคดเคี้ยว
A challenge for you,
ทางงง
and a token if you succeed.
ที่มีเต็มไปด้วยแท็บนะ กับดักนะเราจะเข้าไหม เข้าสิ เพื่อเอาโทเค็นนะ โลภ โลภมาก ลาภจะหายไหม กลับ มืดเลยอะมองไม่เห็น ได้โล่ ได้ค้อน
Now we begin to raise the stakes. The arena itself will fight against you. Beware of my traps.
โอเค อุ้ย แล้วเนี่ย อุ้ย อุ้ย ไฟ ไฟ โอ้ โดนไฟเลย ไงอะไปทางไหน ไปทางนี้ โอเค แล้วนี่อะไรอะหายอะไรอะ หายอะไรไม่รู้อะตีได้ปะ ตีได้ด้วยโอ้ย ธนูสามอัน ไปแล้ว โอ้ย อีกสามอัน โอ้ย ก็เพดาน แล้วก็อะไรอะ หีบ ผ่านไปได้อะ เขาวงกตนะ เขาวงกตที่เต็มไปด้วย กับดัก แล้วก็ทำหน้าเสียใจที่เราผ่านไปได้ แม่อยากให้เราตายมาก มีเดียมอาร์เมอร์ ใส่ดิ
Distinctly average. What do you expect me to say?
ดีกว่าเดิม
Congratulations.
มันบอกว่าแล้ว
Armor protects you from damage.
ถ้าไม่ให้กรอก ตาแล้วจะให้ทำยังไง
The best armor, of course, does so much more.
ให้ดีใจกับแกเหรอบอกอย่างนี้ โอ้โห นะ ดูมัน ดูมัน ได้โทเค็นด้วย อันที่สองแล้ว ทวิตแคนยอนอีกแล้ว
That first moment, that glinting weapon, the call to action, to adventure.
เหมือนเดิม
Truly,
ข้ามไปเอา
there is nothing like it.
go ปึ๊บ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  อันนี้ อ่า ได้อาวุธ อะไรไม่รู้ แล้วก็ข้าม แล้วก็ปีนลงไปเอาอาวุธ โอ้ ดาบ ไม่เอา no ค้อนดีกว่า การ์ดไว้ต่อไปเลย อ้าว เจอ นักเวทเดินทาง ผู้แบบ ทราเวล นักเดินทางที่เป็นนักเวทนะ ก็ไปดูช็อปของเขาหน่อยว่ามีอะไรให้ดูบ้าง เงินเหลือสิบห้าเอง น้อยจง Alchemist Silver โอ้ตังไม่พอ Dragon Ring ตังไม่พอ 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 ถ้าขายล่ะ เฮ้ยขายดาบดีกว่า
Great men wield great swords, swords of myth and legend. For you, this will suffice.
ขายดาบไปได้ตังมาห้าบาท โอ้ ซื้ออะไรก็ไม่ได้อยู่ดี ไปออก อาหารเหลือสิบ จะรอดไหมเนี่ย ไปต่อไปเลย บันไดไปด่านต่อไปละ
Head downwards, if you dare.
บอกว่าลงไปข้างล่างไหม ถ้ากล้า ก็ต้องอยู่แล้วมันไม่มีทางไปทางอื่นแล้ว
Good. Now all you need to do is find and kill the Jack of Skulls and we can progress.
บอกให้เราไปฆ่า Jack of Skull นะ เพื่อเดินทางต่อไป เรามีค้อนอยู่แล้วเราไม่กลัวหรอกเนาะ Jack of Skull อะไร Devil Choice อะไรเนี่ย
I like this demon.
บอกมันชอบปีศาจตัวนี้
He lies as often as he tells the truth.
มาก มันชอบบอกความจริงว่าอย่างนี้ บอกว่าปีศาจก็ปรากฏอยู่หน้าเรา ฉันมาเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของท่าน ที่เรียกว่าฮีโร่ เลือกศัตรูของท่าน อ้าว สองดัตดิ สองสกรูดิ เพราะว่าเรามีค้อนไง มันแพ้ค้อน สบายสบาย โอ้ แมปเปลี่ยนใหม่ตลอดเลย ไหนดูดิ medium armor จะเท่ขึ้นไหม โล่ ค้อน เงิน medium armor ดูไม่ออกเลย medium armor โอ้ย โดนตีฟรีเลย ตีมันก่อน ตีไม่ได้ นี่ เอาโล่ฟาดหน้าเลย ไม่ยาก เพราะมีแค่สองตัวไง ปีศาจจะให้อะไรเรา ได้สามใบ แล้วก็ได้โทเค็นด้วย บอกดีมาก ท่านผ่านการทดสอบของเรา เอารางวัลไป เขาบอกว่าครั้งหน้าที่เจอกัน ฉันจะฆ่าแกเอง ได้การ์ดอุปกรณ์มา โอ้ อะไรก็ไม่รู้
Artifacts provide powerful special abilities to use in combat, but it takes time to ready them.
อ๋อ เขา บอกว่า artifact ถ้าใส่ไว้เนี่ยจะเพิ่ม skill ตอน
Ah,
สู้
one of my food cards. Well done,
บอกว่าอ้าวนี่มัน
and good luck to you.
การ์ด อาหารของฉันนี่ว่า โอ้ ทำมาเป็นพูด ทำมาเป็นพูด Bandit Attack คืออะไร
Our bandits are displeased with your challenges.
อ๋อ โจรไม่พอใจ เขาบอกว่าอยู่ดีๆโจรก็บุกเข้ามา เขาบอกว่า King of Dust พระราชาแห่งฝุ่นไม่พอใจที่ท่านน่ะมาฆ่าลูกน้องของเขา เจอสามดัตเลยเป็นไง สามฝุ่น โล่ ค้อน มา เจอกันในพรุ่งนี้ โอเค กดสอง ใช้ความสามารถพิเศษ นะ ไหนลองดูดิ อ้าว ทำอะไรได้วะ อ๋อ ตีแล้วได้เงินหรือเปล่า เออตีแล้วได้เงิน Mercenary Contract ตีแล้วได้เงินสอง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 เลย โกสี่สิบเลยอ่ะ รวยเลยอ่ะ ชนะได้การ์ดหนึ่งใบ ได้เงินอีกสี่สิบเป็นแปดสิบ อยากไปร้านเลยอ่ะ ถ้ามีร้านนี่ นั่นไง พอพูดถึงปุ๊บได้ร้านปั๊บ แหม รู้ใจ รู้ใจ โอเค เข้าร้านไปดูซิ มีอะไรบ้าง ซื้อของก่อนเลย โอ้ สี่สิบแปด เรามีตังค์เท่าไหร่อ่ะ แปดสิบ หมวก
A small aid to navigation, but still.
อ๋อ ถ้าใส่ไว้เนี่ยจะเห็นบันไดเลยว่าอยู่การ์ดใบไหน B Fortitude Blade เดินครั้งที่สามจะไม่เจอ จะไม่ใช้อาหารนะ แล้วก็เป็นชิลแบทด้วยนะ สามสิบ แต่ไอค้อนนี้ก็น่าสนใจ
I'm impressed. Few select these sorts of weapons because nobody ever anticipates being in peril. Such misplaced confidence is usually their downfall.
Reflect Counter นะ สตัน ซื้อ
Prepare for bad times, savor the good.
ซื้อคอนดีกว่าใส่เลย
Interesting choice.
แล้วก็ซื้อหมวก โอเค ซื้อหมวกด้วย แล้วก็อาหารยังไม่หมด ลุยต่อ เงินนะหมด กอบลิน บอกว่ามันรู้ว่ามันใช้ความแข็งแกร่งอะสู้เราไม่ได้ บอกว่ามันชอบใช้วิธีกลั่นแกล้งมากกว่า นะ มันละขโมยตอนหลับ หนีโดย หนีเข้า
We play for a token now.
โพร์ทัลนะ ประตูวาร์ป บอกว่าวันหนึ่งก็ตื่นขึ้นมา พบว่าของเนี่ย หายไปหมดเลย กอบลินเอาไป มันบอกว่าเมื่อกอบลินมันรู้ว่าเราตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็เลยหนีไปพร้อมกับอุปกรณ์ของเรา มันบอกว่ามันขโมยไปทั้งอาหารแล้วก็โกนะ ทั้งเงินด้วย ทั้งอาหารทั้งเงินไปหมดเลย เลยต้องออกไปฆ่ามันเนี่ย โอ้ย หายไปอย่างละสามเลยอะ กอบลินสองตัว อืม ทำซ่า ทำซ่ากอบลิน นี่ เจอหมวกพิฆาตหน่อย ใช้การ์ด ใช้การ์ดเงินก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าหนีดิ เออ อย่าหนีดิ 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 อย่าหนี อันนี้ อย่าหนี อันนี้ อย่าหนี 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 ตายไปหนึ่ง ไหน อีกสอง สอง อีกสอง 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 ปาด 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 เรียบร้อย สอง ตัวที่สอง ไหน ตัวที่สาม หนีไปไหน ติดแล้วน่ะ ติดมุมแล้ว ติดมุม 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 ขโมยของเหรอ ฮะ
Not realize you were such a fearsome adversary.
เรียบร้อย
I will bear that in mind.
ไม่เห็นมันจะตอบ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 โต้อะไรเลย แม่ให้เราตีฟรีเลย ได้โทเค็นฟรีๆเลยนะ สี่อันนะ รอบนี้ โอเค ต่อไป Jack of the Skull
The undead. Of all the players in the game,
นอกจากที่มีจำนวนมากแล้ว
these are the most dangerous in the world, yet in no natural form.
สามารถที่จะชุบชีวิตกะโหลก
A wrongness,
ที่อยู่ใกล้ด้วย
an error,
โอ้
cheating.
งั้นต้องโจมตีมันนะ โจมตีมันเป็นหลัก และสั่งสอนให้รู้ว่าใครเป็นใครนะ กะโหลกสี่ตัว แม่เจ้า เล่นมันก่อน ต้องเล่นมันก่อน เล่นมันก่อน
Shots from rifles cannot be deflected. You would do better to avoid them. Are you agile enough?
เฮ้ย ดีเฟกไม่ได้ ชุบได้อะชุบเพื่อนได้อะ มันชุบเพื่อนได้อะ ตอนที่มันชุบนี่แหละ หลบกันหลบกัน หนีไปไหนกะโหลก อ้าว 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 งง อะไร ใส่หมวกแล้วไม่เท่เลย ฮะ หมวกนี้ไม่เท่เลย งงเลย ฆ่าไปตอนไหน
Ah, well done. Well done indeed. But you have roused the dead in their dusty tombs, and even I cannot say what will come of it.
งงเลย โอเค ดูโทเค็น กัน
Now our wager becomes more interesting. Will the tools you've earned suffice to address the challenges I pose?
ได้เมสสองอันปะโถ
That is the question, is it not?
แท็บได้อะไรไม่รู้อะ ได้หมวกใหม่ Devil Choice ได้ Devil Wager โอเค ได้พนันกับเดมอนนะ จากการที่ตัดสินใจเป็นพนัน ได้กอบลินเพิ่มมาอีกใบหนึ่ง แล้วก็ Time Heal เป็นสกิลก็ไม่รู้ Skeleton Jack Queen of Dust นี่ได้ Queen of Dust ได้เป็นบอสตัวต่อไป Helpful Peace Desert Storm Crucible Crucible นี่เป็นปราสาทมั้ง อันนี้ได้แจ็คอ๋อ ได้แจ็คได้สองอัน หมวกสะท้อนกลับ Consume Sheen Angel Wing แล้วก็ Frost Fang
Shall we deal again?
ก็จบไปกับตอนที่สองนะครับ กับ Hand of Fate ก็จัดการกับ หัวหน้ากะโหลกไปนะ ก็สนุกดีนะ เล่นมาสองตอน ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็ใครชอบใครไลค์ก็อย่าลืมไลค์นะครับ ใครชอบถูกใจสนุกก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe ด้านล่างนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยว่า เป็นยังไงบ้างเกมนี้เป็นยังไงควรจะ อยากดูกันต่อไหม หรือว่ามีข้อคิดเห็นว่าอยาก เห็นการ์ดไหนอยู่ใน deck บ้างนะ ก็แนะนำกันเข้ามา วันนี้ก็ผม tarulamok ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ